บาปที่ลูกทำ ลูกรู้ว่ามันไม่ดีก็ยังทำ พระเจ้าคงไม่ให้อภัยลูก
มือถือเครื่องนี้มันคืออะไร
เราทำคนหายไปทั้งคนเลยนะ
มันไม่ต่างอะไรกับการฆ่าคนเลย
สวัสดีค่ะ ชาเลตวาสิตาค่ะ รับบทเป็นจูนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฟ้า-ษริกานะคะ รับบทเป็นลิลลี่ค่ะ ยาก ยากไปหมด
มันตั้งแต่คอนเซปต์ของตัวซี่รีส์ด้วยค่ะ
ใช
ด้วยความที่เป็นความ
อืม
thriller แล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนในตัวละครทุกๆตัว
ซับซ้อน ใช่ แต่ยากนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกับตัวละคร ทุก ๆ อย่างจริงๆ มันมีความกดดันด้วยทั้งแบบ GDH ทั้ง Netflix ทั้งพี่โอที่แบบโอ้โห แต่ละคนและทีม cast ทุกคนก็คือแบบมีแต่คนโหดๆอะไรเงี้ยก็มีความแบบต้องมาจูนกันเยอะค่ะ
ดีใจที่ร่วมงานกับเขาค่ะ แล้วก็ทั้งทีมเองด้วยที่เป็นทีมของ GDH
ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับชาเลตนะคะ
เอ้ยว่าไป
จริง ๆ ดีใจแล้วก็จริง ๆ กังวลด้วยนะสำหรับฟ้า เพราะว่ามันเหมือนเรากำลังจะไปสอบอะไรบางอย่าง แล้วแบบมีเพื่อนร่วมห้องที่เก่งมากๆ แล้วเราก็ต้องแบบโอเค ฉันก็ต้อง push ตัวเองเพื่อแบบให้งานมันออกมาดี แล้วมันไม่ใช่แค่นักแสดงมันคือพี่ๆทีมงานทั้ง pre ทั้ง post ทุก ๆ ฝ่ายจริง ๆ คือเขาแบบทำงานกันอย่างละเอียดมากๆ แล้วเรารู้สึกได้ถึงแบบคุณภาพของทุกอย่างเวลาเราเข้าเซตเรา on set มันแบบมันเห็นชัดมากว่าโอเค แวดล้อมมันดีมากแล้ว สิ่งที่เราควรทำคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แค่เอ๊ะ
หาย พยายามลืม
เหมือนกันค่ะ จัดการที่ตัวเราแล้วกันแบบ
ใช่ใช่ใช่เพราะรู้สึกว่าพยายามลืมมันทำให้เราแข็งแรงขึ้น
ความสวยของพี่ฟ้าค่ะ ตอนนี้มันโดดเด่นมาก
อืมก็เกินไปก็คงอยากจะลบความสดใสของชาเลต
อาจจะลบคำถามนี้อีกทีนึง
จริง
อยากทำงานร่วมกับพ่วงกับชื่อเวสแอนเดอร์สันค่ะ
ๆ โอ้ชอบชอบหนังเขามาก
โอเค แปะแปะหนังเขาแปะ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 
เออ ขอได้ไปอยู่ในนั้นอืมอยากไปอยู่ในนั้น
อยากอยู่เออมันดูแบบ สวยดี
ใช่ใช่ การตั้งคำถามกับอำนาจที่คนเราจะสามารถมีได้ มันคือถ้าเราสามารถลบใครสักคนได้ง่ายขนาดนั้น แล้วเราจะใช้มันไหม ความน่าสนใจคือคนดูน่าจะได้ตั้งคำถามร่วมไปกับตัวละคร แล้วก็จริง ๆ ในความซับซ้อนทั้งหมดและความเป็น high concept ที่เป็นเรื่องของมือถือเนี่ยจริงๆเพราะมัน relate ได้เลยนะ
บางครั้งคนที่มีปัญหาในชีวิตประจำวันอะค่ะ บางคนก็คงอยากลบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่มือถือนี้มันออกมาให้เราได้เห็นเป็นรูปธรรมเฉยๆว่ามันมีอุปกรณ์ที่ทำได้
ใช่ใช่ อืม
ฝากชาเลตวาสิตาไว้ด้วยนะคะ เอ้ยบ้าจริง
เฮ้ย ขอให้ฝากซีรีส์
บ้าจริงฝากซีรีส์นี่นะคะ Netflix นะคะ
Netflix นะคะ
Delete นะคะก็จะสตรีมมิ่งนะคะทั่วโลกกว่า 190 ประเทศนะคะ 28 มิถุนายนนี้ค่ะเอาไป
ใช่ ใช่ ใช่